หล่อมาก
โอ้โห หล่อจังเลยอ่ะ การสามล้อแล้วเราขี่ชนไปเรื่อยๆเหรอลูก
ช่วงนี้ออกไปนอกบ้านไม่ไหว
เออมันฝุ่นมันเยอะ
มันเจอ
อ๋ออันนั้นเหรอ ใช่หรือเปล่า
ตาม ไอ้เครื่องนี้เลข 86นี่คืออะไรอ่ะ
เป๊ะ เป๊ะเลย
ไอ้เลข80นี่คืออะไร
เป๊ะเลย
ค่าฝุ่นเหรอ
ไหนเอาไหนอีกเอาไหนมาต่ออีก
ไอ้พวกโซล่า 80กว่า
โอ้ย ฉันเห็นชุดดำดำ
เห็น ชุดดำดำชุดดำดำไหน
ก็ยังเยอะอยู่เลยนะ มาได้เลย ไหนน้องลองทำซิ แล้วเราก็ฟื้น ว้าว เจ๋งอ่ะ
ตรงนี้คนเล่นได้แล้วนะ
ไหน โอ้โห
โอ้
เอาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห
ไหนยารักก่อนดิ
ได้ใหญ่
ให้ยายรัก
ต้องให้หอมทุกวันก่อนโอ้ต้องรักจริงๆเลย
โอ้โห
ชื่นใจ
โอ้โหอ่ะ ไอ้คันไหนมันอารมณ์ดีมั่ง แล้วคันนี้อารมณ์ดีเหรอ
สองคัน
น้องชอบคันไหนอะชอบคันไหน
Mr. Winter Here we go.
โอ้ยไหนกินยาสิโอ้โหเก่งจังเลยกินยาเองอะป๊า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 รับยาหน่อยป๊าป๊า โอ้โหเก่งมากเลยกินยา
Water.
เอง
Where's water?
ไปกิน water เร็ว พอมันจอดมันขยับไหม วันเสาร์ ของฉัน <laughs> แกเป็น
ไม่ติดฟันเลยไป ไปลงเย่เย่เย่
ดูของเล่นหลานดิ คุณลุงกับคุณตาคือสนุกมากกับของเล่นหลาน <laughs>
โอ้แต่อันนี้มันเป็นกลมๆนี่
โอ้ใหญ่ยาว
อันนี้มันต่อรวมกัน
ต้องเอาทุ่งโก
อ่าน้องเอาลงสิ
มีบุญเอาทุ่งโกต้องมีเรื่องอะไรนี้
อ้าวมันต้องไปอยู่ตรงนั้นเหรอ เอาไปปล่อยรางนั้นเหรอล
อ๋อู
ก
โอเค
โอเค เข้าใจแล้ว
มีอะไรบ้างเนี่ยไหนดูดิ โอ้โห
อันไหนโอ้โห
รางเยอะมากแล้วนี่คือต่อที่ต่อเสร็จแล้วดูเป็นไงไหนเพื่อนให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูบอกเพื่อนๆบอกแนะนำเพื่อนๆสิว่าเรามีรางสีอะไรบ้างแล้วตรงนี้อันนี้คืออะไรครับ
แนะนำเพื่อนๆสิว่าราง เรามี
นี่คือ
สถานีเหรออันนี้เป็นสถานีเหรอเดี๋ยวรอรถมา อุ๊ยใครเรียกเอ่ย
แปรงฟันแล้ว
แปรงฟันแล้ว
เอาไปคนแล้วไม่กินแล้วล่ะ
แปรงฟันแล้วไม่กินแล้ว
ใหญ่มาก
อันนี้ในเมือง อันนั้นนอกเมือง อันนี้วิวภูเขาใช่ไหม
เควินและรางรถไฟของเขา โอ้โห ใหญ่ยาว รางรถไฟ
รถไฟคันสีแดงมันวิ่งมันเกินอ่ะ
เอาอันนี้ด้วยไหม เอาลงไหม
อันนี้